โอ้เจ้าดอกไม้ชมครั้งใดแล้วใจเริงราสีสันช่างงดงามตา
สวัสดีค่ะพบกับน้องปลายล้อเดียวนะคะในรายการ
คอยชมหมู่มวลพฤกษาสุราดอกไม้นาพัน
หนูรักดอกไม้นะคะวันนี้น้องปลายจะพาไป
ปั่นล้อเดียวชมดอกไม้กัน
รู้จักนี่เลยค่ะดอกลีลาวดีหรือว่าดอกลั่นทมนะคะ
หนูปั่น ล้อเด
ถ้าอยากรู้ไปดูกันเล
ียวเที่ยวชมสวนดอกไม้ความงามคู่โลกกว้างไกล
ย
แต่งแต้มโลกนี้สดใส ดอกอะไรเราไปชมกันชื่อเจ้านั้นคงมีที่มา
สวัสดีค่ะน้องปลายค่ะ
ทานตะวันแห่งแดงเผือกอ่อน
อ่าน้องปลายจะมา
พุทธซ้อนสีสันงามตา
ดูนี่เลยค่ะ ดอก
ท่วงฟ้า
อะไรคะทุกคน
ลิลลี่
ดอกลีลาวดีนั่นเองค่ะ
จำปีกลิ่นนี้ชื่นใจ กล้วยไม้นั้นดูหลากสี
ดอกลีลาวดีหรือว่า
แขวนเป็นทองดาวดารา
ลั่นทมนะคะแล้วก็จำปาลาวนะคะ
ดาวเรืองรุ่งเรืองดังว่ากระดังงาชักปลายโอ้โห
ดอกลีลาวดีนี้เป็นดอกไม้ประจำประเทศลาวนะคะ
ยังมีมากมายอ่ะ โอ้โหชมดอกไม้เลย
อ่ะเดี๋ยวน้องปายจะพาไปดู
หนูรัก ดอกไม้อยากเก็บไว้ให้นาแสนนานไว้ชมยามดอกเจ้าบานชูช่อละลมอ่อนหวานปั่นจักรยานล้อเดียวชมเพลินความงามเกินถ้อยคำบรรยาย
ดอกกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดอกมัน อ่ามาดูตรงนี้เลย ว้า ว สวยมากเลยค่ะ
หนูรัก
อ่ะ ดู
ดอกไม้อยากให้ใครต่อใครได้ชม
นี่นะคะ ดอกลีลาวดีอ่ะตรงนี้นะคะมันจะเป็น
เพลิดเพลินเติมเต็มอารมณ์ ผ่อนคลายความเหงา
สีขาวนะคะ ส่วนข้างในตรงนี้นะคะจะเป็นสีเหลือง
เมื่อได้ชมชมดอกไม้บานปั่นจักรยานล้อเดียว
แถมเกสรกับ เกสรผู้กับเกสรเมียนะคะ
ใจ
จะอยู่ข้างในนี้ลึกๆเลยค่ะ อ่ะ น้องปายจะมานับกลีบมันนะคะ ว่ามีกี่กลีบนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้ากลีบนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวน้องปายจะพาไปดูใบนะคะ ว้าว ใบใหญ่มากหนาแน่นมากเลยค่ะ นี่นะคะใบมัน ใบข้างหน้ามันนะคะ จะเป็นสีเขียวเข้ม ส่วนใบข้างหลังมันนะคะ จะเป็นสีเหลืองเอ้ยสีเขียวค่ะ จะเป็นอ่อนนะคะ เหมือนปีกนกเลยค่ะ
ราชพฤกษ์หรือว่าดอกคูณ
โอ้โหมองไม่ผิดเลย
เทิดทูนดอกไม้ประจำชาติมะลินั้นขาวสะอาดวันแม่แห่งชาติกราบไหว้บูชา
ลีลาวดีเป็นชื่อ
ชวนชื่นชวนชมปริชาติชมหน้ากุหลาบกนิกา
พระราชทาน จากพระพันปีหลวงของเรานี่เองค่ะ
ลำดวนภูษาจารี
และผู้คน ชอบปลูกต้นลีลาวดีเพราะว่า
จาสุรีมนทาซากุระ เก็บดอกไม้ไหว้พระ
มันมีหลายสีค่ะ แถมก็สวยงามด้วย
ในสักยังมีดอกบัว
มีสี
ทั้งวันคงชมไม่ทั่วถ้าจะให้ชัวร์ต้องปั่นล้อเดีย
เหลืองอ่อนมีสีขาว แล้วก็มีสีแดง มีสีชมพู
ว
ค่ะ แถม
ดอกไม้ชครั้งใดแล้วใจเพลิดเพลิน
มี กลิ่นหอมด้วยค่ะ
ธรรมชาติช่างสวยยามเมื่อ
หอมมากๆเลยค่ะ
สร้างสรรค์ใช่ความบังเอิญยิ่งชมยิ่งงามเหลือเกิน ไม่ต้องเดินปั่นล้อเดียวชม หนูรักดอกไม้ไกลหรือไกลต้องไปเที่ยวชม ดินแดนดอกไม้งามสม ไปเที่ยวพบกับชมรม
ต้นลั่นทมจะขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดและตัดทำกิ่งค่ะ
ชมรมจักรยานล้อเดียวปั่นล้อเดียวท่องเที่ยวเพลิดเพลิ
ทุกคนรู้ไหมคะว่า
น
ยาของต้นลั่นทมนี้ มันมีพิษร้ายค่ะ แต่ดอกลั่นทมนี้เอาไปผสมกับพลูจะกลายเป็นยาลดไข้มาลาเรียค่ะ โอ้เจ้าดอกไม้ชมครั้งใดแล้วใจเริงราสีสันช่างงดงามตาเพลินชมหมู่มวลพฤกษาสุราดอกไม้นาพันปั่นล้อเดียวชมดอกไม้กัน หนูปั่นล้อเดียวเที่ยวชมสวนดอกไม้ ความงามคู่โลกกว้างไกล แต่งแต้มโลกนี้สดใส ดอกอะไรเราไปชมกัน ชื่อเจ้านั้นคงมีที่มา